ดูดูแต่ละโซนนะผมผมเห็นสวยดี ก็ขับรถวนไปก็ เยอะ เยอะพอสมควรแต่ว่าผมก็คงจะจะใช้วิธีเดินเอาแค่ส่วน อันนี้เป็นส่วนที่ทำการของเขานะครับ นะเดี๋ยวผมผมจะพาเดินดูส่วน ส่วน ส่วนเป็นร้านอาหารครับ เป็นร้านอาหารแล้วก็เป็น เย็นไพไซดอนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะพาดูข้างใน ดูดู ส่วนที่ เป็นเป็นร้านอาหารน่านั่งไหมครับ เป็นร้านอาหารทางนี้ก็จะปลูกบัว ปลูกบัว แล้วก็ จะมี เป็ด <laughs> เล่นน้ำครับ สะพานให้เดิน เดินไปพักผ่อนนะครับที่ให้อาหารปลา ผมไม่รู้ว่านี่เป็นเอกชนหรือส่วนราชการนะ ตอนนี้เกษตรวิสัย ฝนก็กำลังกำลังจะไล่เข้ามาครับ ก็เป็นฤดูฝนเมื่อสักครู่ผมขี่รถอ้อมไปทางนั้นมีมีแพะนะเออกวางกับแพะเขาให้เลี้ยงได้ นี้ผมจะพาเดินดูโซน ครับถ้าขับรถวนไปก็จะมีฟาร์มเขาเลี้ยงกวางเลี้ยงหนูเลี้ยงอะไร แล้วก็มีหอจัมปิ้งครับหอกระโดด ข้างบน อันนี้อันนี้เขาก็จะมีกิจกรรมครับบ่อตกกุ้งครับเป็นประมาณนี้ ตกแล้วใส่ตะกร้าแต่ก็คงซื้อครับ ตกได้ก็คงซื้อไปประมาณนั้น ในส่วนของบ่อตกกุ้ง นี่เขาบอกว่าเป็นร้านอาหารในส่วนของ ถ้าคน ชอบเป็นส่วนตัว private มานั่งกินซุ้มของใครของมันนะครับ เสร็จแล้วทางโน้นเขาก็บอกว่ามีมีตกปลาครับก็น่าจะเป็น ซุ้มสำหรับนั่งตกปลาไป แล้วสะพานตรงนี้เขาทำที่เดินให้คนไปนั่งถ้าตอนเย็นน่านั่งครับตรงนี้ ผมเข้าใจว่าน่าจะประมาณนั้น ถ้ามองจากตรงนี้ปลาเยอะครับปลาเยอะ ก็เป็นบ่อเลี้ยงปลาเขาเลยครับเขาใช้ชื่อว่าบึงจระเข้ Fishing Park ครับ ที่แรกผมนึกว่าเป็นการเลี้ยงจระเข้หรือการแสดง จระเข้ก็เราแวะเข้ามาก็ขอเขาถ่ายวิดีโอเขาให้ถ่ายครับ เป็นจุดถ้าเป็นผมอยู่ใกล้ก็น่าจะเอาเป็นจุดพักผ่อนครับ มากินอาหารอะไรเมื่อสักครู่ผมเห็นราคาอาหารแล้วแต่ผมไม่กล้าถ่ายครับ ก็ราคาไม่แพงครับราคาก็ประมาณครับ เอ่อ ที่เห็นปลาตายนี้ผมไม่เข้าใจว่ามันน่าจะโดนเครื่องตีน้ำนี่ดีดหรืออะไรสักอย่างครับ ปลาเยอะเหมือนกันครับมองด้วยตาเปล่าเห็นเยอะตรงนี้น่านั่งมากครับแต่ตอนนี้ฝนจะตกนะครับ ตรงเนี้ย มานั่งรับลมชมวิวอันนี้น่าจะเป็น ผมผมไม่ได้ถามเขาครับว่าเป็นเอกชนหรือราชการ ส่วนราชการเป็นเป็น เอ่อใหญ่พอสมควรครับเป็น fishing park ก็น่าน่ามานั่งทานอาหารน่าพักผ่อนครับตรงนี้ เมื่อคืนนี้ฝนทางนี้ตกตกหนักครับ โดยเฉพาะที่พนมไพรหลังจากจุดบั้งไฟเสร็จฝนเทเลยครับพี่น้อง พญาแถนทางโน้นศักดิ์สิทธิ์ครับ บั้งไฟพนมไพรก็ขลังเอาเรื่องครับ จุดตั้งแต่สองโมงเช้า ยันแปดโมง เดี๋ยวนะครับเมื่อเมื่อวานนี้บั้งสุดท้ายน่าจะจุดที่สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีครับ ผมก็อยู่จนถึงบั้งสุดท้ายของบั้งไฟแสนเขาเหมือนกัน บั้งไฟแสนเขาห้าร้อยกว่าบั้งบั้งไฟหมื่น ประมาณพันกว่าว่าปลาก็ตายเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้า ไม่รู้พนักงานเขาอืมผมเข้าใจว่ามันจะน็อกน้ำด้วยมั้งครับ ได้ฝนใหม่ตายเยอะไม่ใช่โดนกังหันหรือกำปั่นใส่ อันนี้ผมให้ดูบริเวณ บึง เขาเขียนว่าบึงจระเข้ครับสวยสวยสวยน่าพักผ่อนมาก ตอนนี้ที่มืดฟ้ามัวดิน <laughs> มาคือฝนครับร้อนมานานมาสักที เดี๋ยวผมจะเดินดูออกทางโซนด้านหน้าที่จอดรถเลย ก็เป็นนั้นว่าบึงจระเข้ Fishing Park เป็น เป็นของเอกชนครับเขากำลังพัฒนาเขาบอกว่าเนื้อที่ห้าร้อยกว่าไร่ <laughs> อีกหน่อยก็จะมีรีสอร์ทสร้างมามั้ง ก็เป็นที่พัก ที่กินอาหารก็เป็นที่เที่ยวได้เขาเปิดให้เข้าเข้าเที่ยวได้ครับไม่กินอาหารก็เข้าเที่ยวได้ ประมาณนั้น ผมก็เดินทางผ่านผมก็นึกว่าเป็นบึงจระเข้แสดงจระเข้ไม่ใช่ครับชื่อชื่อเฉยๆครับ แต่ข้างในเขาตกแต่งไว้สวยงามมากครับ ถ้าเป็นใกล้กรุงเทพนี้คนล้นหลามครับถ้าแต่งสวยขนาดนี้ นี่ก็คือ อยู่ระหว่างอำเภอสุวรรณภูมิมาเกษตรวิสัยครับ บึงจระเข้ฟิชชิ่งปาร์คครับผมก็คงจะจบคลิปไว้ เพียงแค่นี้ใครมีโอกาสผ่านมาก็แวะได้นะครับ ก็กินอาหารใครหิวก็มากินได้ครับ ผมเห็นโรงครัวเขาแล้วเห็นราคาอาหารไม่ไม่แพงครับ เขา ที่ผมเห็นรถ รถเนี่ยที่รถไฟฟ้าเนี่ย เขาไว้วิ่งส่งอาหารนะครับ เวลาลูกค้ามากินบางทีเขาเขาเขานั่งแต่ละที่ไม่เหมือนกันครับ ที่นั่งมันแต่ละโซน แต่ละโซนมันไม่เหมือนกันก็วิ่งเสิร์ฟอาหารครับ เท่าที่เห็นเนี่ย พอเดินก็คงไม่ไหวฮะ โรงครัวมีจุดเดียวครับ ที่กินอาหารนะไลฟ์ไลฟ์สไตล์ครับ ทางนี้ก็อีกแบบหนึ่งครับ ผมเห็นที่กินอาหารทางโน้นก็อีกแบบหนึ่ง แล้วบางทีพวกมาตกปลาก็อยู่อยู่ห่างออกไปเป็นซุ้มของใครของมันเขาก็คงตามส่งตามซุ้มอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ